สวัสดีค่ะวันนี้ จะนำ บอนสีสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่ามัจฉานุค่ะ พอดีไปพบเจอมาโดยบังเอิญนะคะก็เลย ถ่ายคลิปมาให้ท่านได้รับชมค่ะ มัจฉานุต้นนี้ เจ้าของเขาหวงค่ะ เจ้าของหวงแล้วก็ติดป้ายไว้เลยนะคะว่ามัจฉา
มัจฉานุนะคะ
นุไม่ขาย
ไม่ขายจ้ะ
ห้ามจับห้ามดึงนะคะ
ห้ามจับห้ามดึงด้วย
ก็เลยได้แต่ชม แล้วก็ถ่ายมาให้ท่านได้รับชมด้วยค่ะ มัจฉานุต้นนี้นะคะก็คือ ดูแล้วใบสวยงามมากค่ะ ใบเรียวยาวนะคะ สีสวยค่ะ ก็เป็นมัจฉานุที่เขาหวงไว้ทำ
มัจฉานุนะคะสวยมากเลยค่ะ
เป็นแม่พันธุ์นะคะ
โอ้กระถางใหญ่
ก็คือยังไงก็ไม่ขายนะคะก็เลย
มัจฉานุ
ก็รู้สึกเกรงใจเขานะคะก็ถ่ายมาให้ท่านชมเฉยๆนะคะ
สีสวย
ว่า สวยงามขนาดไหนนะคะพ่อ
เพิ่งเคยเห็น ต้นแม่
คนที่ถ่ายคลิปเองก็ไม่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะคะมัจฉานุ
มัจฉานุนะคะ สีสวยจังเลยค่ะ
ก็เลยไม่ไปเห็นโดยบังเอิญค่ะก็เลย นำมาให้ท่านได้รับชมด้วยกันค่ะ ดูสิคะมัจฉานุกระถางนี้กระถางเดียวนะคะ ใหญ่มาก แล้วก็เจ้าของก็หวงมากด้วยค่ะ ก็เลย ถ่ายมาให้ท่านได้รับชมด้วยค่ะ ดูความสวยงามของเขานะคะว่ามัจฉานุเนี่ยสวยงามขนาดไหน นะคะ เจ้าของก็ยังไม่
มัจฉานุนะคะสวยมากเลย
อะไรนะคะยังไม่แยกไม่หรือไม่ขยายจำนวนนะคะ
ใบยาว
ก็ยังห่วงไว้อยู่ค่ะ
เรียวยาว
เชิญชมไปด้วยกันนะคะมัจฉานุค่ะ
ค้าก็จำไม่ได้
บอน
มันเป็นบอนสีนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ตอนเราเอามาน่ะ ต้นเล็กๆ พอต้นเล็ก ๆ เราจะมีเป็นโซนเป็นชื่อ
อืม
พอทีนี้มันเหลืออย่างละกระป๋องกระป๋องแล้วก็เลยมาแยกปลูกอย่างนี้
อันนั้นเดนมาร์กไหม
อันนี้แม่ค้าก็ไม่จำชื่อเหมือนกัน
มันก็สวยอยู่เนาะมันสวยอยู่
พวกนี้คือไม้ที่เหลือจากเรามาขาย
บอก
เหลือทีละกระป๋องกระป๋องแต่ก่อนเรายกมาเป็นลังๆอะค่ะ
อืม โอ
นี่โอ้
ก็เลี้ย้งไว้ ถ้าลูกค้าสนใจคือแม่ค้าขายลูกค้าไปหาชื่อเอง
ที่ ไม่ค่ะ <laughs> อะไรนะ
ลูกค้าสนใจแม่ค้าก็จะขาย
สนใจ อ๋อ
แต่ลูกค้าต้องไปหาชื่อเอง
อ๋อไปหาชื่อเอาเอง
อ๋อหาชื่อเอง
ชื่อเอาเอง
อ๋อ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ